สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ Samsung Galaxy S21 Series นะครับสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดที่เคยมีมานะครับ หน้าจอแม่นยำนะครับ ตัวนี้ให้ความคมชัดนะครับของเฉดสีมากกว่า 68,000 ล้านสีนะครับ จอสว่างสู้แดดได้ดีนะครับ ใช้งานกลางวันได้ชัดเจนนะครับ ด้วยความสว่างถึง 1,500 nit กันเลยทีเดียว สามารถเลื่อนดูคอนเทนต์ได้ไหลลื่นไม่กระตุกนะครับ ด้วยจอแสดงผล 120 เฮิรตซ์นะครับ บนความละเอียดสูงสุด WQHD+ นะครับ ตัวนี้ปรับค่าอัตโนมัติได้ถึง 120 เฮิรตซ์ให้เหมาะกับคอนเทนต์เพื่อช่วยให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ และประหยัดพลังงานไปในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้ สามารถถ่ายรูปนะครับ คุณภาพสูงครบทุกสีสันและวิดีโอด้วยนะครับ ตัวนี้ ให้เซ็นเซอร์กล้องมาขนาดใหญ่นะครับ ที่สุดที่เคยมีมาในสมาร์ทโฟนของ Samsung Galaxy นะครับ ตัวนี้สามารถเก็บเฉดสีได้มากกว่า 68,000 ล้านสีนะครับแต่งภาพได้มากกว่าโดยไม่เสียรายละเอียดนะครับ
ตั้งค่าอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้บันทึกไฟล์วิดีโอนะครับ RAW 1 12 บิตมาตรฐาน
ไม่ใช่เครื่องเครื่องนี้
DSLR นะครับ ตัวนี้ให้ถ่ายภาพวิดีโอด้วยสีสันคมชัดทุกสภาวะแสงนะครับ ด้วยวิดีโอระดับ HDR10+ นะครับ สามารถเก็บเฉดสีได้กว้างพร้อมรายละเอียดแสงสีที่มากกว่านะครับ และยังมีโหมดพ่วงกับนะครับ สามารถถ่ายให้เห็นได้อย่างโปรนะครับ มุมมองได้อย่างหลากหลายนะครับ หลายเลนก่อนถ่ายจริงนะครับ ด้วย Director View นะครับ ตอนนี้ให้คุณเปลี่ยนเลนได้อย่างง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการซูม การถ่ายมุมกว้างนะครับ หรือการถ่ายวิดีโอสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องตัดต่อนะครับ ด้วย Walker View ความประทับใจจากกล้องหน้าและกล้องหลังได้พร้อม ๆ กันนะครับ สามารถถ่ายคอนเทนต์เรื่องราวด้วยกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อม ๆ กันเลย ทำให้เราประทับใจ ของคุณด้วยของเราด้วยกล้องหน้าในเวลาเดียวกันนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราเมื่อเราเปรียบเทียบกับ LO นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ ของเราเป็นหน้าจอได้เปรียบกว่านะครับ ในส่วนของหน้าจอ Dynamic AMOLED นะครับ 6.8 นิ้ว ถ้าเป็น LO นะครับ LO ก็คือ iPhone LO 12 Pro Max นะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับ ของเราใหญ่กว่านะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าของเราให้ความละเอียดมาถึง 108 ล้านพิกเซลนะครับไอ้ก็ขอโทษครับกล้องหลังนะครับ ให้ความละเอียดมาถึง 108 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายภาพได้จุใจนะครับ ให้สวยสมจริงนะครับ และซูม 100 เท่าด้วยนะครับ และของ LO นะครับ ให้ตัวกล้องมาตัวนี้ 12 ล้านนะครับ 12 ล้านพิกเซลเนาะ
ไม่เห็นไม่ได้
ในส่วนของกล้องหน้านะครับของเราได้เปรียบกว่านะครับ ในส่วนของกล้อง 40 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถเซลฟี่ได้จุใจนะครับ และก็ครบทุกมุมมองนะครับ ส่วน LO ก็ 12 ล้านพิกเซลเหมือนเดิมนะครับ
แต่แล้วเราเปลี่ยนทรงแล้วเราไม่
ที่สำคัญนะครับของเราสามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง
ไป ไป ดูว่ามันดาวน์โหลดได้ไหม
8K นะครับ ส่วน LO ได้แค่ 4K นะครับ ของเรารองรับแบตเตอรี่ถึง 5,000 มิลลิแอมกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน LO แค่ 3,000 กว่ามิลลิแอมนะครับ ของเรารองรับการชาร์จเร็ว 10 25 วัตต์นะครับ ส่วน LO แค่ 20 วัตต์นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ฝากด้วยนะครับSamsung Galaxy S21 Series นะครับ ขอบคุณมากครับ